บัดนี้เมื่อยปรุงบัดนี้ก็หลับ ได้สองอย่าง บัดนี้ พอหลับแล้วหิวเมื่อขึ้นมามันก็อิ่มแม่นบ่ล่ะก็คิดต่อ เห็นบ่ คิดจนเครียดก็มี นี่กว่าจะรู้เรื่องกว่าจะเข้าใจ โอ้ยขักเติบอยู่แต่มันไม่เกินความสามารถหรอก ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำพร่ำสอนเราอยู่ ครับไม่ต้องห่วงครับสงสัยอะไรถามท่านสงสัยอะไรถามท่าน มันก็จะเข้าใจเองครับ เมื่อท่านสอนแล้วเอาไปปฏิบัติอย่าคิดเอาได้ เพิ่นบอกจังไหนเฮ็ดจังซั่น เพิ่นบอกไปจังซี่เด้อไปจังซี่โลดครับ หลวงตานี่เฮ็ดมาจังซั่น พอสงสัยอย่างไปกราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านแนะให้จังซี่เด้อจังซี่เด้อเอาไปเฮ็ดโลด เมื่อเราปฏิบัติตามนั้นแล้วก็ไปส่งท่านอีก ถ้ามันยังไม่ถูกต้องท่านก็บอกว่าอันนี้นะอันนี้นะ ถ้าเราปฏิบัติถูกต้องแล้วท่านก็ ปฏิบัติต่อไปนะเท่านั้นก็จบ เห็นไหม นี่เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งใจจริงๆบาปมันไม่ เหลืออยู่หรอก มันจะค่อยหมดไปสิ้นไปสูญไปหมดไปสิ้นไปสูญไปเพราะนั้นวันนี้จะขอปรารภเฉพาะตาทางกับประหารนี่แหละเด้อเข้าใจตัว มีผู้สงสัยบ่
เอาค่ะลูกตา ไอ้ธรรมะเมื่อกี้ถ้าเกิดมีโทสะร่วมด้วยนี่แก้ไงครับ
ฮะ
ถ้ามีโทสะมาร่วมด้วยครับ เราคิดถึงบาปแล้วโทสะมันเกิดขึ้นมาด้วย
เอาดีแล้ว อย่างก็ซื้อเริ่มอีกแล้ว
อติธัมโมครับ
ฮะ
อติธัมโม
ชื่อแหมชื่อท่านแหมชื่อหยัง
เทพครับหลวงตา เทพครับ
เทพ
ชื่อเทพว่าซั่น
ชื่อเทพขันติธัมโม
อติธัมโม
เปตบ่
ชื่อแท้ๆครับแท้
คือเชษ
ชื่อว่าเทพ
อติธัมโม
ๆเทพอติธัมโมเทพครับ
อติ อติธัมโม
โอ้อดิเทพบ่โอ้ยสองอดิเทพบ่
ครับ
โอ้ย มันบ่เป็นสมซื่อดอกเว้ย ธรรมดาอดิเทพเทพผู้ยิ่งใหญ่ผู้น่ะ อันนี้เทพบ่ได้ยิ่งใหญ่เนาะ ก็แสดงว่า เทพบ่ได้คัก เด้อเอาฟังนะ ถ้านึกถึงบาปแล้ว ไม่พอใจสมมตินะ ฟังนะ ตัตถะตัตถะวิปัสสติจำหลักนี้เอาไว้ ถ้ารู้สึกว่าไม่พอใจทิ้งอารมณ์อื่น นะ เพราะว่าอารมณ์โทสะมันชัดเจนเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนคำบริกรรม ไม่พอใจหนอไม่พอใจหนอ ถ้ารู้สึกว่าโกรธก็โกรธหนอโกรธหนอ กำหนดแต่ละครั้ง สมมติว่าไม่พอใจ ได้อำนาจของโทสะ นะไม่พอใจหนอ ลงไปดับไหมแล้วก็ไม่พอใจอีกก็ดับไหมเกิดดับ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 ไหม ไปวุ่นวายมันทำไม กันยังว่ามัน บ่พอใจความจริงคือความไม่พอใจ ถ้าเรารู้ความจริงอย่างนี้ก็ ความบ่พอใจเป็นจังสิเนาะก็ต้องหันหนึ่ง แต่ว่ามันตัณหามันเกิด มันก็เลยเป็นทุกข์เพิ่มขึ้น บ่อยากให้มันสูญบ่อยากให้มันโกรธ บ่อยากให้มันคิดบ่อยากให้มันอย่างสารพัดอันนี้ เดินทางผิดจะวุ่นวายต่อไป เข้าใจตัว
ครับผม
ก็ยังว่าโกรธบอกหลวงตาได้อยู่ว่าโกรธก็โกรธเนาะเอาความโกรธออกจากจิต คือขี่ที่มือเขาก็ขี่ออกจากมือ จังสินะ
มันคือส่งผลกับเหตุการณ์ซึ่งหน้าครับผมเขาคิดไปแล้วเขามาเจอสภาวะ
ฮะ
เหตุการณ์ซึ่งหน้าแล้วมันก็เกิดความปวดต่อ แก้แล้วไหนครับผมนะ
ว่าไม่จะน้อยดูล่ะ
แต่ว่าเขาคิดแล้วเขาปวดเนี่ยเราเขานี่เขาเจอสภาวะเหตุการณ์ซึ่งหน้าแล้วก็นี่มันก็ยังมีความปวดอยู่ครับ มันเกิดจากสภาวะแก้อะไรก็กำหนดต่อมา
ฉันโกรธหนอโกรธหนอบอก
เขาพิจารณาแล้วเขาก็ปวดหนอปวดหนอแล้วเขาติดมันยังปวดอยู่อันนี้มันมีความโล่งแล้วนี่เขาไปเจอเหตุการณ์ซึ่งหน้าแล้วเขายังปวดต่อ
ฟัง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 
ครับผม
ฟังเนาะ ถ้าปฏิบัติอย่างนี้ ถึงวันตายก็ลงนรก เข้าใจ
แก้อยู่
เพราะมันปฏิบัติผิดเข้าใจแล้วบอก
เข้าใจครับ
ถ้าเรารู้ว่าโกรธก็คือโกรธเพราะความโกรธไม่ใช่จิต จิตไม่ใช่ความโกรธ คือขี่ติดมือนี่นะ ถ้าผู้ใดรู้ว่าขี้ติดมือ ขี่ติดมือเนาะก็จบ แล้วไม่วุ่นวายอะไร แต่ผู้ใดไม่เป็นอย่างนั้นเพราะขี่ติดมือปั๊บขี่แม่ไผ โคตรแม่มันนี่มาขี่แถวมือนี่ เห็นบ่เทิงสวนเทิงปล่อยเทิงด่า เห็นบ่ เข้าใจตัว
ครับผม
โง่บ่ ดับมันโง่แม่นบ่ ขี่มันบ่จักที่ผู้ขี่เขาหนีแล้ว
แต่ต้องลดต่อไปนะครับ
ฮะ
แต่ต้องลดปวดหนอปว หนอไปเรื่อยๆ
ฟัง
คือส่งอารมณ์เขา
ฟังฟัง อย่าเฝ้าถาม โกรธหนอต้องสำเนียกรู้มันดับไหมความโกรธ ถ้าเราอยากให้มันดับ อยากให้ความโกรธมันหาย อันนี้ ปฏิบัติอย่างนี้จนกว่าจะตายก็เป็นทุกข์จนกว่าจะตายตายแล้วก็ลงนรก เข้าใจ ก็ยังว่าความจริงก็คือมันโกรธก็เฉยเฉยอยู่ที่เป็นอีหยังเบิ่งซื่อๆ
มันส่งอารมณ์โกรธเขาอีกคืนที่
ฟัง เอาฟังเนาะ จังซี่แล้วอันหลวงตาครับเคยเป็นครับ เจ้าผู้ใดเว้าจังได๋ก็สร้างหลวงตามันเคยเป็นมา ว่าแม่นเบิดสุอย่างอันที่ส่งอารมณ์หลวงตานะ เพราะแต่กี้เฮาก็มีแต่บังคับมันอยากให้มันเศร้า คันโกรธก็บ่อยากให้โกรธทั้งที่มันโกรธเข้าใจตัว คือเหยียบขี้นี่ เหยียบปุ๊บแล้วบ่อยากให้มันเหยียบเงืดบ่ กันน่ะสิว่าเหยียบขี้แล้วก็จะว่าเหยียบขี้เนาะกันน่ะสิว่าจังซั่น ก็รู้ว่าเหยียบขี้แล้วก็แล้วได้เดี๋ยวนี้ เหยียบขี้ปุ๊บบ่อยากให้บ่อยากเหยียบ แล้วบ่อยากให้เขามาขี่พร้อมเบิ่งที่แหละความคิดนะ โง่บ่ มันมาขี่ใส่หยังนี่เนาะพูดน่ะ ไปด่าเขาก็ขี่ไหมเขาขี่แล้ว คันเหยียบขี้ปุ๊บก็เหยียบขี้เนาะโอ้เหยียบขี้เนาะเท่านั้นน่ะ ขวาหนอซ้ายหนอไปล้างขี้ออกจากเท้าหนอล้างขี้ออกจากตีนหนอล้างขี้หนอล้างขี้หนอเอาสบู่ใส่อย่างใส่เอาขี้ออกเบิดมันก็แล้วเท่านั้นหนึ่งบ่ได้เป็นทุกข์อะไรเลยนี่ ก็เท่านั้นหนึ่ง ความโกรธก็เหมือนกันเกิดปุ๊บดับปั๊บเกิดปุ๊บดับปั๊บเกิดปุ๊บดับปั๊บก็แล้วแต่เธอที่ ไม่ได้เป็นอย่าง โกรธซื่อๆแต่เฮาน่ะบ่อยากโกรธเงืดบ่ทั้งที่มันโกรธ เนี่ยเพราะเราไม่รู้ความจริงมันก็เลยเป็นทุกข์ เห็นบ่ คือเขาด่าเฮานี่ล่ะ เนาะ เขาด่าปุ๊บ กันยังว่าเขาด่าแม่นบ่ แต่ว่าอันจิตเฮาเพิ่นบ่อยากให้เขาด่า ตัณหามันก็เลยเกิด เห็นบ่ ก็เลยเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา มึงมาด่ากูเฮ็ดหยัง โคตรแม่มึงยังไหวอีกอยู่ เราเขาด่าเจ้าของเจ้าของก็บ่มักแล้วไปหยังไปด่าเขาคืน เห็นบ่ อันนี้คนไม่รู้ความจริงจะเป็นอย่างนั้น คันเขาด่าว่า บักซัวสมมุติ บักซัว จบแล้วดับแล้วไม่เกิดอีก พระพุทธเจ้าตรัสจังสิถ้าผู้รู้ความจริงดับแล้วไม่เกิดอีกมันจะเอาอะไรมาปรุง แต่ว่าบักซัวว่าซั่น ตัณหาแวบขึ้นมา บ่อยากให้เขาด่า มึงมาด่ากูเห็นหยัง มึงเลี้ยงกูมาบอกมึงเป็นพ่อกูบอก เห็นบ่ ยังโคตรแม่มึงยังว่าอีกอยู่ <laughs> มาด่ากูเห็นหยัง เห็นบ่ พระพุทธเจ้าก็เลยแสดงไว้ ผู้ใดด่าตอบ โง่กว่าคนด่าก่อนจื้อไว้เด้อ เห็นบ่ จื้อไว้หลักในพระพุทธเจ้าตรัสหนึ่ง บาลีว่าจังได๋พระอาจารย์มหา ฮะ ว่า จำบ่ได้ เอา นักปราชญ์ ได้บ่ หลวงตาก็ลืม สัญญาบ่เที่ยง เห็นบ่ ผู้ ด่าตอบนี่โง่กว่าคนด่าก่อนพระพุทธเจ้า เขาด่าเจ้าของเจ้าของก็บ่มักยังแถมไปด่าเขาให้เขาบ่มักเฮาอีกมึงแน่ ก็น่าจะโอ้เขาด่าเฮาเฮาก็บ่มักเนาะเฮาบ่ด่าเขาดอกก็น่าสิว่าจังซั่น สะใจ เห็นบ่ คันจะขึ้นโคตรแล้วก็ กูสวงพุ่นน่ะ เห็นบ่จังซี่เป็นต้นเขาด่าแล้วมึงโง่ ก็ดับแล้ว แต่เจ้าของมันไปขุดหลุมขี้ขึ้นมาอีก คุยขี้ คุยขึ้นมามันก็เหม็นเจ้าของหันตัว เขาเราด่าแล้วเรากบไปแล้ว ถมไปแล้วขี้นั่น ความหมายนั่น แต่เจ้าของไปฮอด มึงคุยขี้ขึ้นมาอีก แล้วก็จนจะมันขี้เหม็น จมให้คนขี้ว่าขี้เหม็นแพ้ว่าขี้หอม มันก็โง่โผดโง่โพย มีแต่หมาจนตัวขี้หอม คนมันก็ขี้เหม็น <laughs> จังซี่นะมันโง่ปานนั้นแต่คนบางคนก็ดีจังว่า เพราะฉะนั้นดีหลายเด้อเข้าใจตัวละ
ครับผม
นั่นแหละล่ะโกรธก็คือโกรธ ที่เป็นอีหยัง กันยังว่ามันโกรธ พระเจ้าว่าอันนี้เรียกว่าโกรธนะกะเท่าหันนึง เด้อ
ครับขอโอกาสนะครับ คิด อยากถามเรื่องสมาธิ เวลาจิตเท่าเนี่ย เวลาเข่าสมาธิ มันเข่า ลงลึกๆแล้ว ว่าหลับมันก็บ่หลับ ว่าบ่รู้มันก็รู้ อาการแบบนี้เฮาสิเดินจิตต่อไปได้ไง ว่าหลับมันก็บ่หลับว่าบ่รู้มันก็รู้
ว่าบ่หลับมันก็หลับ
บ่หลับครับ ว่าหลับอยู่แต่มันบ่หลับ
ฮะ <laughs> เนาะ
ว่าหลับอยู่แต่ว่ามันบ่หลับแต่ว่าบ่รู้แต่มันก็รู้อยู่
ไผว่าหลับ ถามเนี่ย
ว่าจิตแต่ว่า คิดว่าจิตเจ้าของอยู่ว่าหลับแต่มันบ่หลับแต่สิ่งที่เขามาใน
โอ้ยมันก็ตัวซาตัวซ้ายเห็นตัว เอาไว้ซะก่อนเด้อ
ครับผมครับ
ครับความจริงมันเป็นความจริงอยู่ถามนี่ดีๆเลย ครับตัวนี้มันควรชี้แจงเติบอยู่แต่ว่าเวลาแล้วหลวงตาว่าเอาเลยเนาะ
ครับ
เด้อ มื้ออื่นอยู่ดีมีแห้งจะมาฟังต่ออีกเด้อ พอมันพอได้จบได้นี่หลายขออยู่แต่ว่าจื้อไว้ได้ผู้ถามแน่ใดหั่น
ครับคือ
แต่ว่าเรื่องโกรธนี่ก็คือกันที่เพิ่นถามมานี่ มีแต่แนวเข้าทาเนี่ย มันเป็นอารมณ์ของพระกรรมฐานทั้งหมด แต่ว่า กิเลสนั่นจะมันเป็นแนวใด บัดถ้าเฮาเสียส่วนมันเอาเลยท่านเอาเลยท่าน ยั่วให้เฮาเฮ็ดแบบสบายเอาแม่ว่ากำปั้นตีคุ้มตาแม่เตะแม่ถีบแม่ กิเลสแม่ พอเฮาเตะเฮาถีบบัดนี้เฮาด่ากันคักๆแล้ว บัดแล้ว บ่น่าเลยเนาะเจ้าแม่พะนะ เบิ่งติล่ะมารยามันแม่ มันปานนั้นอีหลีได ไปเพิ่นใจดีมากเลยเฮ็ดจังใดสั่น โอ้ยค่อยหลงผิดไป ลางเทื่อเมียกับผัวด่ากันแม่นบ่ ผิดทะเลาะวิวาทกัน บัดยามมันสูนมากก็เอาโลดว่าแต่มันไม่น่าพอก็ดอกเพิ่นก็เอาซะเอาไส้เมียก็ดี ทั้งผัวก็หึบ่แม่นหนาแม่กูได้ว่าแต่กันย้อนกันโลด บัดนี้เพิ่นเลิกลากันไปแล้วคือฮอดกันความดีมัน เฮ็ดจังได๋น้อ พ่อใหญ่ข้อยลดผิดเขาแล้ว เห็นบ่กิเลสมันแหม ก็อยู่จังซี่แหละโลก จังซี่นะเพราะฉะนั้นว่าเพิ่นบาปนี่มันคักอีหลี เวลาเสียหยังมันยั่วให้เฮาเฮ็ดคักแต่เฮ็ดมันถึงพริกเอามันก็คัก โลด บัดแล้วเราไปนอนเครียดอยู่บัดนี้ กูบ่น่าเลย <laughs> กูบ่น่าเลย กูบ่น่าเลยเห็นบ่ขนาดไปหยิบเอาอย่างลางเทื่อยังโอ้ยเฮารักบ่น้อ <laughs> จังสินะ ปาราชิกหรือบ่เนาะ โอ้ยเป็นเรื่องใหญ่อีหลีเด้อนี่เห็นบ่ ทั้งเบิดนี่แหละเด้อเพราะฉะนั้นสรุปลงสั้นๆนะโกรธคือโกรธอย่าไปวุ่นวายกับมันเด้อ โกรธเนาะโกรธเนาะมันเป็นอารมณ์พระกรรมฐานอกุศลธรรมครับ ถ้าผู้ใดเข้าใจสามารถบรรลุสมาธิก็ได้ ครับเมื่อบาปมันเกิดขึ้นมาต้องโกรธเนาะโกรธเนาะถ้าเราเพ่งลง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 ขณิกะสมาธิก็จะเกิดอุปจาระส่งผลให้เกิดอุปจาระ เมื่อสมบูรณ์แล้วอัปปนาเกิดก็เข้าสู่ฌานธรรม เห็นบ่ มันเป็นอารมณ์กรรมฐาน จังสินะ แต่ว่าคนหักบ่ฮู้จักปฏิบัติซื่อๆเห็นบ่ ถ้าสมาธิเกิดปุ๊บมันก็หายโกรธ พอหายโกรธแล้วมันก็เข้าสู่ เห็นบ่ เพียงขณิกะสมาธิเท่านั้นเองเนี่ย ขั้นต่อเนื่องต่อเนื่องกันจริงความโกรธก็ลดลงลดลงลดลงถึงอุปจาระมันก็หายแล้วไม่นานก็ถึงอัปปนาสมาธิ เห็นไหม ภาวนาเอาอารมณ์โกรธได้นี่ เห็นบ่ขนาดเจ็บแท้ๆยังได้บรรลุมรรคผลนิพพานไหม เห็นบ่ จังสินะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าความจริงคือความจริงอย่าไปวุ่นวายกับมันดีคือดีไม่ดีคือไม่ดี เพราะทางดีก็ไปสวรรค์มนุษย์พรหมโลก ทางชั่วก็ไปนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉาน แต่ทางไปสู่พระนิพพานไม่ใช่ทั้งสองอย่าง ดีก็ไม่ใช่ชั่วก็ไม่ใช่ เห็นไหมมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางเพราะฉะนั้นเห็นอะไรดีๆก็รู้ว่าดีเกิดดับไหม เราก็เดินต่อเห็นอะไรไม่ดีก็เห็นแล้วก็เกิดดับไหม เห็นไหม ไม่ได้วุ่นวายทั้งดีทั้งชั่ว ทางไปสู่พระนิพพานเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวเข้าใจเนาะ เอาอันนั้นจะค่อยว่ากันอีกเด้อคันบุหันใดอันนั้นเพราะว่ามันเวลามันสมควรแก่โอกาสวันนั้นหลวงตาปารภมาเนาะ ก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลา ได้ปรารภถึงการบวช ประเภทของนักบวช อุปกิริกาบวชเล่นๆก็ไม่เหมาะไม่ควร เพราะฉะนั้นเล่นเกมเล่นอะไรต่างๆในโทรศัพท์ ที่ชาวโลกบางท่านบางคนหลงงอมแงมอะไรต่างๆเราไม่เอา เป็นต้น 2 อุปชีวิกาบวชเลี้ยงชีวิตเฉยๆกินแล้วนอน อันนี้ก็ไม่ได้เรื่อง 3 อุปทูสิกา บวชเพื่อทำลายพระศาสนาอันนี้ก็เป็นบาปทั้งหมดนะ 4 ปมุยหิกา บวชแบบโง่โง่หลงงมงายไม่รู้จุดประสงค์ของการบวชดังที่กล่าวแล้ว 5 อุปนิสรณิกา บวชเพื่อสลัดออกจากทุกข์ เพราะฉะนั้นการบวชนั้น เราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคน พึง พิจารณาเอาข้อที่5มาเป็นข้อปฏิบัติเถอะ แม้จะลำบากลำบนขนาดไหนก็ตาม เราใช้ความภาคเพียรพยายาม ไม่เกินความสามารถหรอก วันนั้นหลวงตาจึงขออนุโมทนาสาธุการ ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พระพราหมณ์ ญาติโยมทั้งหลายทุกฝ่าย ที่ได้ศึกษาเราเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมา ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามาเป็นต้น เราทุกท่านทุกคน น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 พระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศล ถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยของเรา ตลอดทั่วโลก อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดา เนื้อก็เห็นใบหน้าของพ่อของแม่ แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายครูประชาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวง ตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอทุกฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเอง ถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมทั้งหลายทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลก จึงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป ขอให้โชคลาภร่ำรวยมั่งมีสีสุขขอให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานตลอดไป ขอให้ปราศจากโรคาพาธอันตรายทั้งหลายทั้งปวง และมีดวงจิตสถิตมั่นในธรรมเพื่อนำตนให้พ้นจากความทุกข์ ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคนเทอญ เอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโหตุความปรารถนาที่ตั้งไว้แล้วอย่างนี้จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จโดยเร็วพลันเทอญ นิมนต์ขนาด เอา กลับไปสนิทซะมาอยู่ใกล้ๆเอา